สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวดำบ่าวดำได้ หอยปากกว้างหรือหอยโข่งมาสู่พี่สู่น้องกินมื้อนี้มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆเลยเบิ่งก่อนนี่ มีแต่หน่วยใหญ่งามๆ ใส่น้ำจิ้มเผ็ดๆหวานๆเพิ่นว่า ผักแกมกะสิมี ผัก หยังก็คือผักกาดแก้วผักกาดขาวหน่อไม้ต้มมาคือเก่าครับหน่อไม้ต้ม นี่ก็สิเป็นมักแตงน้อยมะเขือมักถั่ว นี่ป่นปลาทูครับป่นธรรมดาบ่ได้ใส่หยังหลายครับป่นธรรมดาคือเฮาป่นธรรมดานี่แหละ <laughs> เอาบ่หลายมาแซ่บๆนำบ่าวดำคือเก่าได้อครับมื้อนี้แนวใดก็โอ้พอของแซ่บก็ กลืนน้ำลายลัดเลยแหล้วนี่ ติบข้าวก็กล่องน้อยกล่องเก่าคือเก่าคือเดิมมาแซ่บๆนำบ่าวดำครับมื้อนี้ เพิ่นว่า นี่ฮะ รสชาติสิออกไปว่าหวานๆจักหน่อยนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บ จัดป่นกันเลย พอเนี่ยแซ่บๆแบบพี่น้องมื้อนี้ ขนาดว่าแจ่วสีเผ็ดๆก็ยังบ่เผ็ดเลย เพราะว่าหอยนี่หวานกว่าครับ เป็นอย่างยุ่ยๆเลย แซ่บได้ครับ แซ่บเนาะ ได้แนวแซ่บมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่า แซ่บของแท้มื้อนี้ เป็นหอยโข่งบ้านๆเฮานี่แหละครับ หอยปากกว้างหอยโข่ง ยำพอดีแล้วครับ พอยพอยพอยเบิ่ง จัดป่นแล้วครับ นี่ จัดป่นเลย ป่นปลาทูแซ่บๆ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศใหม่พี่น้อง ออกมาอยู่สวนปาล์มมื้อนี้ เข้ากันดีเนาะ โอ้ คือแป้งแห้งแท้เนาะ ไข่หน่อไม้ต้มนี่ แซ่บ หามาต้มเบิ่งเด้อ ต้มใส่บักขามน้อยครับ เฮ็ดแจ่วสีเผ็ดๆ โลด เฮ็ดเผ็ดเปรี้ยวหวานโลดนะครับ ห่อผักโลดเนาะครับเนาะ ห่อผัก ห่อผักหอยโข่ง เบิ่งก่อนนะ จัดจวดจาด ใส่สองโตเลย เบิ่ง บ่าวดำสิห่อให้เบิ่ง ห่อกาดขาวก่อน เอาพอดีพอดี ห่อผักกาดขาวเลย จัดใส่สองตัว นี่ จั่งแซ่บแล้วเนาะ เบิ่ง ห่อคักๆ เลยครับมื้อนี้ ฟัด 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 แซ่บพี่น้อง หวานใส่เผ็ด เผ็ดใส่หวาน คักหลาย สด สดแจ่วโลด แจ่วปลาทูแซ่บ ของแท้เลยมัน คักเลย มากินซอยกันเด้อครับเด้อนี่ แนวแซ่บๆนัวๆนี่ เบิ่งใส่ตัวใหญ่เลย ใส่เอาตัวใหญ่เนาะครับเนาะโอ้ พลาดแล้ว โดนนะ ไม่ ใส่ตัวใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่อยู่เนาะครับเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับบ่แม่นน้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวานครับพี่น้อง นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆเลยครับวันนี้ กรุบๆหวานๆแซ่บแน่นอน ฟัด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  โอ้ <coughs> ผักตวนหานตวนเวทีป้า <laughs> ใครแต่บตกใส่กีดินเนาะครับเนาะ หอยธรรมชาตินี่หวานครับ ถึงแจ่วสิเผ็ดกะยังหวาน <laughs> แกมผัก กาดขาว หูบใส่รถเนาะครับเนาะ โอ้ ดีดเข้าตาบ่ แสบรถบาดหนึ่งยานี่ เผ็ดแน่น้อยกะบ่เป็นหยังครับ <coughs> โอ้ ไอแตกเลย <coughs> ทานโทษทานอภัยด้วยครับเด้อผิดพลาดประการใดก็ได้ เห็นบ่สุภาพบางเทื่อก็ ต้องขอโทษนำหลายๆ โอ้ สดเอาเลยเนาะครับเนาะ ใส่เผ็ดๆใส่กันโลด แกมผักหลายๆนี่ อุ้ยน้ำนัวออกแตกจวกโลด นี่มันนะ นี่ ใส่คำใหญ่ๆโลด เอาพริกน้ำโลด แซ่บจนเหือแตกเหือแตนเลยบาดนี้ น้ำ ฟึดฟึดฟึด มันพลอยครับ มันพลอย โอ้ สดแจ่วอีก นี่แจ่ว บ่แจ่ว สดป่นครับ มาแซ่บๆ นำบ่าวดำเด้อครับเด้อ บ่าวดำเนี่ยแซ่บมากเลยมื้อนี้ ทางบ้านบ่าวดำเอิ้นว่า หอยปากกว้าง น้ำฟุดฟุดฟุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ้านพี่น้องเฮาเอิ้นหอยหยังครับ เนี่ยนี่ ลักษณะมัน น้ำหวานย่อยฝาบฝาบเลย ทางคุณเอิ้นคือกันอยู่บ่ หอยปากกว้าง หอยโข่ง อย่างคักเลย เอาครับมื้อนี้ เอาฝน ส่งฝนสิตกอยู่นี่ หึมหึมมาอีกแล้ว จัดเลยครับ โอ้ ลมเย็นซุยซุยมากคือกันนะครับ สวนปาล์มก็ได้ แต่ว่ามายามสีบ่ายๆ มันก็ยังฮ้อนแน่หน่อย ควายคือหลายแท้เนาะ บัดนี้เนาะ ซองซองลงแซงบัดนี้ อ๋อ จิ้มใส่ จิ้มใส่ เอาบ่วงคุ้ยแล้วเนาะครับ แซ่บมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศสวนปาล์ม สวนปาล์มหน้าบึง นกเอี้ยงก็หลายเลยครับ แต่เก่า เอี้ยงมา แต่ว่ามื้อนี้จักไปทางใดนกเอี้ยง บ่ได้ยินเสียงหยอกกันเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าเลย แกมผักเข้ากันคักครับ มื้อนี้ ของแซ่บแน่นอน เอาลงไว้ลุ่มเนาะครับเนาะ เปลือกมัน นี่ มีหน่วยใหญ่ บวมเบียม บวมเบียมมาแล้ว ก็ระวังหลังแหน่จักหน่อยนะครับ บางอย่างนี่ <laughs> ถ้าเบิ่งแหน่จักหน่อยเพิ่นมา ปุ๊บ ปุ๊บ ได้ยินแต่เสียงย่างกันบ่ครับ ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมมาแล้วนาน กระลองกองแกงแล้วพู้น เบิ่งหลังให้นำเด้อพี่น้องเด้อ พู้น ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม นั่น มายืนเบิ่งแล้วเด้อบาด เอ้า เพิ่นว่าแม่นหยังน้อบาด เบิ่งเด้อ จักว่าสิได้ลุกแล่นหรือว่าแนวใดแล้วบาด เจิบกันนำเด้อครับเด้อ แนวมาต่างถิ่นเนาะครับเนาะ เบิ่งพู้น โอ้ย เพิ่นมา ไปแล้วบาดนี้ ตกใจเบิด เทื่อเพิ่นแล่นไล่ พอแฮงแล้วเนาะครับ ได้ก็เบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ มา แซ่บ ผักกาดแก้วนี่ก็กรอบดีพี่น้อง งาม ออกกันลำๆ เลยบัดนี้ ป่นปลาทูของแซ่บ เอาแบบคำละสองสามตัวแล้วเนาะครับ จุใจดีผมว่า มันจะได้ซดตอนบักพริกนำเนาะครับเนาะ นี่ ของแซ่บ มันเป็นอันนี้แหละของแซ่บครับ ซดเลยบาดนี้ มาซดนำบ่าวดำเด้อ กัดหมากแตงหอยเข้าท่าครับ น้ำใส่กันเบิด รสชาติจะจานดีขนาด เอาแบบได้ซดน้ำเนาะครับเนาะ หยุดบ่ได้เลยครับ หยุดบ่ได้เลยนี่ เผ็ดๆ แนวนี้หยุดบ่ได้ ต้องสู้ครับ สู้ อ๋อ นี่ นี่ ตักซดเอาเลยนี่ มะเขือ สดป่น เดี๋ยวหน่อยเก็บลงนะครับเนาะ ขออนุญาตจิ้มลงเบิดก่อนเนาะ สดนี่คักอีหลี ความเผ็ดความหยังรวมกันเบิด เผ็ดเปรี้ยวหวาน หอยโข่ง หอยปากกว้าง นี่ บาดนี้ อยากเก็บเปลือกมันลงก่อนเด้อ มาแซ่บๆ นำบ่าวดำเบิ่ง เอา สดเอาโลดครับ คัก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  เหื่อพดเลยครับ เบิดพอดีเลย แซ่บคัก หวานลงเว้ยๆ เลยแหละ ปิดติบข้าวติบน้ำก่อน เบิดแหละพี่น้อง แซ่บคัก หวานลงเว้ยๆ เลย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวดำนำเด้อครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังอกกำลังใจให้ แล้วก็ขอบคุณไปทางบ่าวเฒ่านำนะครับ ที่ให้ความสนับสนุนบ่าวดำ ให้บ่าวดำมีกำลังใจสู้ต่อไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็เบิดแล้วก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคือเก่าครับ